เอาละครับ กลับมาพบกับช่อง PARTY PeeTan และวันนี้เราอยู่กับเกม MINI MOTORWAYS ซึ่งวันนี้ผมอยาก มีด่านที่อยู่ในใจผมอยู่ด่านหนึ่ง นี่เลยแค่ ด่านนี้มันจะมีทะเล มีภูเขา และมีแม่น้ำตรงกลาง ค่อนข้างเรียกว่า รวมทุกอุปสรรค ขาดแค่รถไฟ อันเดียวเท่านั้น ซึ่งในโหมด Challenge ที่เราจะมาเล่นก็คือ อันนี้นะครับ ข้อมูลตามนี้เลย ไปลุยกันเลย อันนี้ก็ข้อมูลอีกรอบหนึ่ง มาถึงคุณพี่ก็ไกลเลยเนาะ ไปครับ สะพานก่อนหนึ่ง เปิดบ้านเข้าถนน เยี่ยมไปเลย แรกเริ่ม easy ง่ายเสมอ บ้านหลังที่3เริ่มมาก็จะมีสะพานให้1อัน กับอุโมงค์1อัน ถนน30ใช้ไปแล้ว10ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็ โอ้ บ้านสีเดิม บ้านอีกหลัง บ้านเยอะไปหมด เอ้ย บ้าน5หลังแต่ ก็ เรียกได้ว่า ขอ request เยอะเอาเรื่อง เฮ้ยรถเริ่มไม่ทัน เริ่มแบบค่อยๆบวกมาเรื่อยๆ จากตอนแรกอะ1 2ใช่ไหม ทีนี้ก็เริ่มมา3มา4อันนี้นี่คือ ยังไงดี เหมือนว่า เอา อันนี้เจ็บ อันนี้ผมเจ็บ เพราะว่า เรามี สะพานแค่อันเดียวก็ต้องใช้ร่วมกัน ผมจะพยายามให้เขาใช้ ถนนร่วมกันให้น้อยที่สุด โอ้ย ถนนหาย ไม่ได้ตั้งใจให้ถนนหาย สะพานเพิ่มอีกอันหนึ่ง แยกเลย นี่ โอเค เราแยกเขาออกมาจากกันได้แล้ว นะประหยัดถนนหน่อยในการใช้ทางทะแยง แล้วก็ตรงนี้ ด้วยความที่บ้านเขาใกล้กว่าเดิม แค่ข้ามสะพานมาก็ถึงแล้วทำให้ จุดโนติของเรานั้นน้อยลง เอายังไงล่ะ ผมก็อุตส่าห์พยายามไม่ตัดป่า สุดท้ายผมก็ต้องมาตัดป่า ไม่ได้ ตัดป่าไม่ได้ด้วย เอาละ ถ้าตัดป่าไม่ได้ ตัดป่าไม่ได้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้ถนนร่วมกันแล้วแหละ อุ้ย ใจเย็นสิพี่ พี่ใจเย็น เอาอุโมงค์มาก่อน ต้องใช้หรือเปล่า คันเดียวพอหรือเปล่านะ บ้านหลังเดียวพอหรือเปล่า ใส่วงเวียนเข้าไป ซะเลย โอ้โห ก็กลายเป็นว่าถนนนี้3สีเลยนะ ไอ้ยา แย่แล้วครับ แบบนี้ก็มีการใช้ถนนร่วมกันอีกแล้ว อุ้ย เขาเริ่มใช้ถนนร่วมกันเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่เราก็จะพยายามแยก เขาออกจากกัน พยายามใช้ถนนร่วมกันให้น้อยที่สุด อย่างตรงนี้ก็จะผสมกันแค่นิดเดียว แค่ใช้สะพานร่วมกันนิดหน่อย โอ้ ไม่หน่อยละ จากทางไปห้างไปหมู่บ้านเนี่ย ใช้ถนนร่วมกับทะลุ เขาเรียกว่าทะลุหมู่บ้านพี่ส้มกันเลยทีเดียวเชียว พี่แดงนี่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เอาละ มอเตอร์เวย์มา มอเตอร์เวย์นี่ ผมควรจะเอาลงตรงไหนล่ะ เพราะถ้าหากว่า ถามกันแล้ว โอ้สีส้มนี่ก็ไป2ด้าน แต่จะเอามอเตอร์เวย์ให้สีฟ้า ดู สีแดงทำตัว ไม่ใช่ปัญหา เพราะเรามี อุโมงค์ยังไงล่ะ อันนี้เราทิ้งไว้ บ้านด้านซ้าย2หลังนั้นเราทิ้งไปก่อน ผมขอโทษไม่ทิ้งก็ได้ แต่ถ้าคุณพี่จะทำกับผมขนาดนี้ นี่ อย่าไปตัดทางนั้นสิ โค้งอีกทางหนึ่งได้ไหมล่ะ ถ้าโค้งอีกทางหนึ่งก็ได้แล้ว เขาไม่ให้ผมโค้งอีกทางหนึ่งอะผมเสียใจ คือถ้าโค้งอีกทางหนึ่งอะ มันก็สวยอะ มันก็สวยกว่า <chuckles> เอาไฟเขียวไฟแดงมาช่วย ตรงนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหม แต่เอามาช่วยหน่อย เผื่อจะช่วยให้ทางแยกตรงนี้มันราบรื่นยิ่งขึ้น ถ้าคุณพี่จะเรียกบ้านมาอย่างนี้ก็ ห้างอย่างนี้ก็เอาไปเลย ผมยกให้ อันนี้ บ้าน3หลังลงห้าง ไม่น่ามีปัญหาอะไร อันนี้เริ่มเยอะ โอ้ ดูเหมือนว่า ต้องมีการใช้ถนนร่วมกันสักหน่อย เพราะว่าโนติเริ่มเยอะแล้ว ใส่อันนี้เข้าไป เอ้ย เพิ่มมอเตอร์เวย์ การเพิ่มมอเตอร์เวย์แบบนี้นั้นทำให้ผม อยากจะ ทำอย่างนี้ เส้นนี้ เอามาลงตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้ง ไม่ใช้หมู่บ้านนี้แล้ว บ้านอยู่นี่ อุ้ย โอ้ เดี๋ยว ไม่ทันดู ไม่ทันดู แบบนี้ผมไม่ทันดู โอ้โห อุโมงค์ไม่มี สะพานไม่มี มีถนน30เส้น ไม่สามารถ ทำลายป่าได้ ซึ่ง โอ้ ป่าเต็มแมปเลย หรือว่าเราจะควรไปอย่างนี้ล่ะ เราเอานี้กับอันนี้ไป แล้วก็ต่ออันนี้ลง อันนี้ขยับไปไม่ได้แล้ว มันก็จะกลายเป็นถนนรวมแบบนี้ เนี้ยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นตึ๊ดตึ๊ด เราอ้อม ไม่ อันนี้หันขึ้น นี่อย่างนี้ แล้วก็เราเอาบ้านฟ้านี้ออก เราเอาบ้านฟ้านี้ออก เราปิดถนนตรงนี้ ไปทางนั้นไม่ได้ เราอ้อมขึ้น หักหักหัก หักตรงนี้ ผมว่าได้ แบบนี้ได้ แค่สีชมพูจะไกลนิดนึง อาจจะไม่นิดอะ ไกลมากเลยแหละ เป็นไงล่ะ อัจฉริยภาพของผมนั้น ก็อย่างมั่วเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าอันนี้ไปไม่ทัน โอ้ย สีแดงเยอะจังอะ วงเวียน ต้นไม้ก็เยอะ สีแดงก็เยอะ ดูเหมือนว่า สีแดงอันที่ไม่ทันจะเป็นอันนี้ กับตรงนี้จะเยอะกว่าอันนี้ ตอนนี้สีแดงน่าจะกำลังขอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามีบ้านเต็มไปหมดเลย เนี่ย ยังไม่หยุด เอ้า สีส้มมา นี่ร่วม อันนี้ใช้ถนนร่วมกันไปเลย เพราะว่าไปห้างเดียวกันอยู่แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราถึง 600 ก็ ยังสบายอยู่ ชิวๆครับคุณผู้ชม ดูกันเพลินๆ ไม่มีรถติด ไม่มีอะไรเลย อุปสรรคไม่มีสบายหรือสะพานใช้2เส้นอย่างคุ้ม สีฟ้าก็ ออกจากมอเตอร์เวย์ ลงห้าง ไม่ทำให้รถติด อุ้ย ได้มอเตอร์เวย์เพิ่มอีกอันหนึ่ง แจ่มว้าว เอาละ ห้างสีฟ้าเพิ่ม ต้องขอรถคันนี้มานะ ถ้างั้นก็อันนี้ก็ตรงได้เลย เนี่ยเราติดแค่ว่า บ้านมาอยู่ตรงเนี้ย ทำให้เราไม่สามารถ ลากอย่างนี้ได้ อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาแค่การที่ ทางเข้าห้างติดไฟแดงเฉยๆ ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เติมบ้านสีส้มอีก เฮ้ย สีแดง โอ้ ไม่ยากเลย ถ้าพี่จะอยู่อย่างนี้แล้วก็เข้าหน้าบ้านไปเลย นี่ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ ผ่านไปอีก1สัปดาห์ เข้าสัปดาห์ที่9 เราเอาอุโมงค์เพิ่ม สีชมพูอยู่ตรงนี้ อาคารที่ เอ้า สีชมพูอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เราไม่สามารถทำลายธรรมชาติได้ และธรรมชาติเต็มไปหมด อุ้ยยะโย ว่าสีชมพูจะมี ปัญหาเล็กน้อย แต่ว่าไม่เป็นไร เรามีมอเตอร์เวย์ที่ช่วยได้ อ่ะ นี่ไง ต่อถนนเพิ่มจากตรงนี้ เราใช้ได้ทั้งรถทางไกลและทางใกล้ จริงๆอันนี้เข้าไปได้ไม่มีปัญหา เพิ่มสัก3หลังไม่ทำให้รถติดหรอก ใช่ไหม ใช่สิ เก็บสะพานไว้ก่อน สีน้ำเงินข้างบนนี้ก็น่าเป็นห่วงนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม เนื่องด้วยที่ว่า หมู่บ้านถนนเส้นนี้เป็นบ้าน3ห้าง2อาจจะน้อยไปนิดนึง อาจจะต้องยอม รวมกันหน่อย อ๋อหรือจริงๆทำอย่างนี้ได้นะ ก็ นี่ไงล่ะ นี่ก็จะ อุ๊ย ได้บ้านมาเพิ่มอีกหลังหนึ่งเยี่ยมไปเลย เฮ้ย อีกหลังหนึ่ง perfect อุ๊ย ตรงนี้ไม่ทัน ตรงนี้จะไม่ทัน ไม่มีมอเตอร์เวย์ซะด้วยสิ ให้เอาอุโมงค์มา เฮ้ย สักครู่ ต้องรอสีชมพูลงตรงนี้ ยังมีอีกเหรอ อันนี้คือเส้นนี้ อันนี้เส้นนี้ รถกำลังทยอยไป กำลังไปช่วย อดทนหน่อย สีชมพูก็จะไม่ทัน อ้าว สีดุบ ถนนขาด สีแดงกำลังทยอยแกล้ง กำลังทยอยแก้ อ้าว โอ้ รถติดตรงนั้นนิดหน่อย 1577 โอเค ปลดล็อกโหมด Expert แต่ว่าเราจะมาเล่น Challenge ของเมืองนี้กันต่อเลยนะครับ เมืองนี้มีแม่น้ำ มีรถไฟ น่าจะไม่มีอุโมงค์นะ หวังว่า ลุยกันเลย Start with Five Motorway โห ท้ายถนนไม่จำกัดสะพานมี1 แต่ว่าบ้านเริ่มมาก็อยู่ไกลซะเหลือเกิน ก่อนอื่นเราต้องอ้อมนิดนึง เพราะว่าเรามี สะพานแค่1 ขออ้อมแม่น้ำนี้นิดนึง อ้อมทะเลสาบ โอเค จุดที่1ผ่านไป ในเมื่อเขาให้ถนนมาแบบไม่จำกัดนี่ก็ใช้กันแบบเอามันเลย เอาให้สุด เอาให้สุดก็ไม่ต้องกลัวเปลือง เราเน้นเป็นแบบตรงๆเลี้ยวๆ นี่เยอะไป ไม่เป็นอย่างนี้ ชอบให้เอียงนิดนึงอ่ะ พอเอียงนิดนึงมันสวยดี แล้วก็ มีผลต่อการแบบรถจะลดความเร็วลง อะไรอย่างนี้ด้วย ไม่มีการอัปเกรดอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าฉันมีสะพานแค่อันเดียว เอาละ <laughs> แบบนี้ก็สนุกอะเด้ อุ้ย เอาละ น่าจะได้เริ่มสนุกในเร็วๆนี้ เราไม่รู้ด้วยสิว่าในเมืองเมืองนี้เขาจะให้เราทั้งหมดกี่สี โอเค สีที่3มาแล้ว เติมบ้านให้อย่างเร็ว เอาละผ่านไปอีก1อาทิตย์ อันนี้ไกลหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เราจะให้เขาเลาะ รถไฟไปเลย ตัดตรงนี้ ตรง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 โอเค น่าจะทันนะ เรามีสะพานแค่อันเดียว เราจะขยับสะพานลงมา อันนี้เราต้องรอเขาคืนสะพานก่อนอีก รอเขา ขอสะพานคืนหน่อยครับ เราจะเหยียบสะพานมาให้ลงมาตรงกลางขึ้น ลงมากลางขึ้นตั้งช่องหนึ่งเนี่ย อันนี้เราเตรียมพื้นที่ไว้เผื่อว่าจะมีบ้านมาปลูกเพิ่ม หรือว่าเตรียมอย่างนี้ดีกว่า โอ้โห อันนี้ที่เรียกว่าแกล้งกันสินะ เพราะว่าไม่มีการอัปเกรด แต่ว่ายังไง ก็ต้องใช้ถนนร่วมกันสะพานร่วมกัน โอ้โห อันนี้เกิน นี่เกินไป ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างแบบอยู่ในส่วนกลางๆไว้หน่อย ทุกคนใช้ได้ใกล้เคียงกันที่สุด เริ่มจะไม่ใกล้เคียงแล้ว อันนี้เริ่มจะโมโหแล้ว ตัดต้นไม้เลยแล้วกัน นี่ครับไปนี่ได้เลย ถ้าสุดท้ายแล้วจะรวมกันอย่างนี้แล้วก็ บ้านหลังนี้ก็น่าจะใกล้กว่า การที่เรียกรถจากอีกฝั่งหนึ่งของถนนมา ซึ่งก็ช่วยลดรถติดได้ เอาล่ะ ผมว่าผมเห็นมันเลี้ยวไปแปลกๆแล้ว คันเนี้ย เริ่มละ ผมว่าเมืองนี้เริ่มไม่สามารถใช้การแยกสีได้ เพราะว่ามันผสมสีกันมานานแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยสบาย เยอะไปละ ฝั่งเนี้ยขาดแค่สีส้มเท่านั้น ขาดบ้านสีส้ม ถ้ามีบ้านสีส้มนะ จะตัดสะพานทิ้ง ฝั่งนี้ก็ถ้ามีบ้านสีแดงผมก็ตัดสะพานทิ้งได้เหมือนกัน แหม ขอสีหนึ่งให้สีเพิ่ม ไอ้พวกนั้นไม่มีสะพานให้หรอกนะ แบบนี้น่าช่วย อันนี้ง่ายเลย เอาละ อันนี้ก็ ตัดสีเทาออกจากระบบ ดีไม่ดีย้ายหมู่บ้านมาฝั่งนี้ก็ได้นะเนี่ย ย้ายมาวันนี้ สีเขียว โอ้ สีแดงด้วย อันนี้สีส้มไม่ยาก อันนี้เลยก็ได้ อันนี้ก็ใกล้ สีแดงตรงนี้ โอเค โอ้ สีฟ้าเพียบเลย สีฟ้าเยอะมาก หมู่บ้านมาอย่างไม่หยุดยั้ง สีแดงเขาจะมาทันหรือเปล่า สีฟ้าชักจะเยอะเกินไปแล้ว ต้องมอเตอร์เวย์ไปลงตรงนี้ซะแล้วแหละ ตัดออกจากถนนไปซะเลย จากตอนแรกที่สีฟ้าช่วยแค่ห้างนี้ มองอยู่ว่า นี่เราตัดตรงนี้ดีกว่า หมู่บ้านฟ้าเนี้ยทำโอ๊ย เกือบ สีแดงมาแล้ว สีส้มมาแล้ว ฝั่งนี้มีสีส้ม สีฟ้า สีแดง สีเขียว เขียวนี่เยอะมาก เอาละเป็นการโผล่ของสีเทาที่ตลกมาก ตลกจริงๆ สีส้มตรงนี้ บ้านจะไม่พอ ต้องให้ช่วยจากฝั่งนู้น การที่ผม ผ่านทางนี้เพื่อให้เขาใช้ถนนร่วมกับสีอื่นน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าผมตัดสะพานนี้จะเกิดอะไรขึ้น เรามาลองพิเรนตัดสะพานทิ้งกันเลยดีกว่า ยังไงเป้าหมายทุกอย่างของทุก challenge ของผมนั้นก็คือเกิน 1,000 ซึ่งตอนนี้มัน 900 กว่าๆแล้ว ยังไงก็ 1,000 หรือเปล่า นี่ไปเลย พาเข้าออกพากลับพาขนส่ง เข้าออกกันรัวๆทีเนี้ย โอ้โห รู้เลยว่า สีเขียวไม่พอจริงๆ เข้าใจถึงหลักสัจธรรมเลยว่าสีเขียวไม่พอแค่นั้น โอ้มันเป็นห้างใหญ่ รถไฟฟ้า2 สีส้มก็ตามมาติดๆ ตรงนี้ มาถนนนี้ อยากโยง มันเป็นร่วม กับถนนเส้นนี้ เอาละ พื้นที่สีฟ้าจะได้ช่วยได้ด้วยเอาละเหลือมอเตอร์เวย์อีกแค่2เท่านั้น เอาลืมสีแดงตรงนี้ได้อย่างไรนี่ผมนี่ช่วยจริงๆเลย ขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วน ลืมมองสีแดงตรงนั้นนะคุณผู้ชมมองไม่เห็น เดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันหน่อยซึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนี่หมด challenge เราอยู่ที่ 35% ส่วนเมืองที่แล้วเราอยู่ที่ 15% แม้ว่าเราจะทำได้แค่ 1,500 กับ 1,300 แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในความพยายามของเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ